มาดูสิ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราขอเลือกที่ทำเลเป็น ตรงนี้เลยละกันนี่ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย อุ้ย อย่าเข้าไหมนะ เข้าเลย เฮ้ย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  เดี๋ยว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  ไม่แก่ไม่ต้องการที่จะเลี้ยงแก่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ที่ดี เดี๋ยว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  โอ้ย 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 เล่นกูอีกแล้ว เล่นกูอีกแล้ว ก็โอเคกราบสวัสดีผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับผมใน Minecraft The Series 1.21 กันเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ช่วงท้ายเดือนมันตารางมันแน่นเนาะก็ขออภัยแล้วกันนะครับผม
Okay.
วันนี้เราก็จะ ปลูกผักกันดีกว่าเรามาแบบ ทำสวนทำไร่ทำครัวดีกว่ารู้สึกว่าแบบ จะได้แบบอาหารไม่ต้องฆ่าตัวอะไรถ้างั้นแหละปะ เราก็แบบว่าอยากจะนี่เดี๋ยว ผมเอาตรงนะ ผม ไม่ได้เล่นหลังไมค์เลยนะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ มีอะไรบ้างเนี่ยมีไม้ไหมโอ้มีอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเอาไม้ที่เหลือนี่ทำรั้วนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าพอไหมพอจะตกแล้วใช่ไหม เขาตอนมันค่ำอ่ะนอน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 ก่อนนอนก่อนนอนก่อนเอาเตียงอยู่ข้างล่างดีกว่า ซอมบี้ระยงระยางกันอยู่อ่ะนอน
เตียงอยู่ห่างเกินไปที่จะก้าวขาขึ้นไปนอน
ขอโทษขอโทษ โอ้ยมี monster อยู่อีกมานี่โอ้
คุณยังไม่สามารถนอนได้เพราะมีมอนสเตอร์อยู่ใกล้ๆ
ทำไมต้องเจอแต่ monster นะไม่เข้าใจ นอนไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวขออีกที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  ได้ไหมดูทีดูอีกทีว่าได้ไหม
คุณยังไม่สามารถนอนได้เพราะมีมอนสเตอร์อยู่ใกล้ๆ
ชึบ อีกแล้วใช่ไหมได้ได้ได้แกงเลยใช่ไหม ไม่ไหวละ โหผมไม่ไหวละอยู่ไหนมานี่ดิ ผมนอนไม่ได้เนี่ย นี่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  อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม เอาแล้วเนาะผมได้นอนแล้วนะโอเค ให้ผมนอนเถอะพี่ โอ้ยให้ผมนอนซะ นอนหลับทั้งคืนโอเคหลับซะ โอเคครับโอ้ skeleton ตายข้างๆหูเลยเดี๋ยว โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะทำไร่ทำสวนทำนาดีกว่าปะ มาดูสิ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราขอเลือกที่ทำเลเป็น ตรงนี้เลยละกันนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เอาแบบว่าต่อจากบ้านเราเลยเนี่ยตรงนี้เลยโอเคเพื่อไปแบบ สบายๆนะครับผมถ้าแบบ นี่เลยเอาแบบระยะยาวประมาณนี้เลยละกันอ่ะ อนาคตอาจจะต่อเติมก็ได้อาจจะต่อเติมก็ได้อนาคตอาจจะต่อเติมก็ได้ โอเค เราก็เข้าทางนี้แล้วกันเนาะ ประมาณตรงนี้ โอเค แสดงว่าเยอะเกินไป แต่ถ้าเราเข้ามาแล้วเราก็ไม่ต้องโดดใช่ไหม เราก็โดดออกไปได้ใช่ไหม เดี๋ยว โอเค เราก็จะมาทางนี้แทนเนาะ ถ้างั้นไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะ ผมต้องทำสองอันใช่ไหม โอเค ตรงนี้ผมจะทำเป็นคอกวัวละกัน คอกวัว คอกแกะ คอกหมู อะไรอย่างงี้ อุ้ย อยากเข้าไหมล่ะ เข้าเลย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ไม่แก ไม่ต้องการที่จะเลี้ยงแก โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว มันได้ที่ดี เดี๋ยว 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 โอ้ย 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 เล่นกูอีกแล้ว เล่นกูอีกแล้ว เฮ้ย ผมอยู่สงบสงบไม่ได้หรือไงคุณพี่ เดี๋ยวผมว่าผมต้องเคลียร์น้องเขียวก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมจะมาต่อตรงนี้แล้วกันให้มันเป็นตรงนี้นะ นี่แบบ เนี่ย ให้มันเข้าทางนี้นะ โอเค เดี๋ยว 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 แม่ เป็นที่พักพิง อ้าว ตายละ แต่น้องเขียวอะนะพี่ น้องเขียวอะนะ เดี๋ยวผมล่อมาระเบิดก่อน มานี่ มานี่ลูก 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 มา มา ลงมา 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 อันนี้ มานี่ กุ๊ก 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 ไม่ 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 ไก่ ไม่ไก่ซะงั้น ระเบิดเลย ระเบิดเลย ระเบิดเลยลูก ระเบิดเลย ขอบคุณครับ ผมมาได้ไก่ด้วย ขอบคุณมากครับ ไก่บอกตรูผิดอะไร กินเพื่อนแกต่อหน้าอะไรได้ไหม อร่อย โอเค ตรงเนี้ย ผมจะทำเนี่ย เป็นประตูเปิด แสดงว่าขาดแค่เดียวก็คือตรงนี้ไง ที่เราติ๊กผิดนี่ไงทุกคน ฮึบ โอเค เข้ามาเลยก็ได้นะเราอะ เข้ามาเลยก็ได้นะ เข้าเลยก็ได้ เข้าเลยก็ได้นี่ เข้าเลย อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค มันจะได้เป็นแบบ ตรงนี้ไปหาไก่ ตรงนี้ไป ทำนี่เนาะ ใกล้ๆไปเลย เขาบอกว่าถ้าเราขุด ตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะ ดรอป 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 หญ้าไอ้เวลาปลูกข้าวอะ โอเค รู้สึกว่าจะงานหยาบแหละ แล้วแต่ว่าหญ้าแถวบ้านเราเยอะอยู่นะ ก็หาเรื่อยๆ เหมือนกว้างอ่ะ ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ว่าง แต่ก็หากูหาไป ลำบากคนต่ออีกแล้วพี่ ลำบากคนต่ออีกแล้ว ไม่เป็นไร เร่งสปีดไปเลยลูก นี่ เอาไป เอาไปนี่ ได้สองแล้ว ได้สองแล้ว หมูต้องแครอทใช่ไหม ถ้ามีหมูต้องแครอท โอเค เดี๋ยวนะ อึ๊บ โอเค ได้สี่ละ อึ๊บ ผมจะปลูกเยอะๆอยู่นะ ห้าแล้ว โอเค ห้าแล้ว โอเค เอาเป็นการถางหญ้าที่บ้านในตัวครับ ถางหญ้าไปเลยตึงๆ แสดงว่ายาวๆนี่มีสิทธิ์ได้ใช่ไหม อย่างนี้ มันสุ่มว่ะ มันสุ่มว่ะ ลืมไป มันสุ่ม มันสุ่ม มันก็ไม่ได้ มันก็ได้ ทุบเล่นๆไปเลย ไม่ได้ยินเสียงเหมือนอะไรเผา บ้านเราใช่ไหม เสียงเหมือนอะไรเผานะ เสียงเหมือนอะไรเผานะ เจ็บแล้ว โอเค เสียงเหมือนอะไรเผานะ โอเคครับผม โอเค ถ้าผมมีเวลาผมจะนั่งทำฟาร์มอัตโนมัติ กุ๊ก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  มาเรื่อยๆ อยู่ไหน มีผมเห็นอยู่คนเป็นแถวบ้านผมเนี่ย ไหนวะ ฮัลโหล เอว แต่ซ้ายล่ะ นี่ กุ๊ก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  มา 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 ตัวนึงก่อน ตัวนึงก่อน รอ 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 รอกุ๊กกุ๊กกุ๊กเข้ามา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 มานี่มานี่มานี่อุ้ย3ตัวเลยมาโอ้โหช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ มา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  เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวคอยให้เดี๋ยวให้เข้ามาก่อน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 เข้ามาดิล่ะ เข้ามาอีก2ตัวนะเข้ามา เข้ามาโอเคสวย เดี๋ยวให้อาหารเดี๋ยวให้อาหาร เดี๋ยวให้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 สัญญาเดี๋ยว มันจะไม่บินออกหรอวะ ไม่หรอกไม่หรอกผมว่าไม่บินออกหรอก มานี่มา ผมต้องมา เอ้ยพอไหมนี่เดี๋ยว บอกนะไม่พออ่ะ อุ้ยพอดีเป๊ะ เดี๋ยวผมไปขุดเดี๋ยวผมไปขุดเหล็กเพิ่มเดี๋ยว part หน้าผมขุดเหล็กเพิ่ม โอเค แล้วก็ ยังไงนะต้องขุดก่อนดิ โอ้ย เป็นในชีวิตจริงกับใน Minecraft ผมว่า Minecraft ง่ายกว่า เนาะ Minecraft ง่ายกว่า Minecraft ง่ายกว่า ได้ไข่มาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวให้กินลูกเดี๋ยวให้กินลูกเดี๋ยวให้กินลูกถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนลูกลูกถอยก่อนลูก อย่ามานะลูกมาอย่ามาโอเค ถ้างั้นเราจะเอาแค่นี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวแถวๆตรงกลางตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเค เรามีไม่เยอะใช่ไหมเนี่ยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8แล้วกัน8โอเคฮึบ หนึ่งข้างนะโอเคโอ้ข้ามอีกแล้วไวจัง ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยบาร์ข้ามอีกแล้ว แบบเร็วเด้องั้นนอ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 น skip วันก่อน skip วันก่อน ทำให้มันดูหลายวันนั่นแหละนอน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  นอนหลับสบาย2 วันหนึ่งรวดเร็ว เร็วมากเลยนะโอ้รู้สึกมันเร็วมากเลยนะ มาต่อต่อต่อ อย่าไปไหนนะลูกนะอย่าไปไหนนะโอเคเดี๋ยวเราวางน้ำอีกข้างหนึ่งชึบโอเคเรียบร้อย โอเคฮึบ1 2 3 4 5 6 7 8โอเค2 3 4 5 6 7 8เหลือ4สินะ โอเค ชึบโอเค มาลูกมาคนละอันนะลูกมา พอดีว่ามันน้อยเอาไป1ให้โอเคให้โอเคตัวนี้ก็ อุ้ยน้องรักกันแล้วน้องก็คลอดลูกมาแล้วรวดเร็วมาก เดี๋ยวตัวไหนไม่ได้กินนะตัวนี้ใช่ไหมโอเค รู้สึกน้องไม่มีคู่น้องไม่มีคู่ขอโทษน้อง ไว้เดี๋ยวไปคู่แทนได้ไหมอะ สงสารน้องเลยน้องไม่มีคู่อ่ะ ต้องไปหาน้องไก่มาเพิ่มละ เฮ้ยไม่มีจริงดีฮัลโหล หาคู่ให้น้อง หาคู่ให้น้องครับเอ๊ะปิดประกาศเลยแต่ใบบอร์ดใหญ่ๆเนี่ยน้องไก่ไม่มีคู่ครับ น้องหมูด้วยแต่หาแครอทกันเด้อ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ผมไม่ได้ปลูกนะ เดี๋ยวมาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ผมไม่ได้ปลูกนะ ฮะ มาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวถ้างั้นผมขออนุญาตทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน เดี๋ยวตรงนี้ผมไม่ได้ปลูกนะมาไงเนี่ยใช่ไหมพึ่ง ผมไม่ได้มาปลูกตรงนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเกิดเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นละ โอ้หาคู่ให้น้องไม่ได้ป่ะพี่ผมขอโทษ หาคู่ให้เจ้าของยังไม่ได้เลยเจ็บจี๊ด เล่นเองเจ็บเองสนุกกว่า ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับน้องไก่นี่แหละขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมพบกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับผม part ต่อไปจะหาคู่ให้น้องละโอเค